สำหรับคลิปนี้มาเติมยอดวิวการรับชมเพลงฮิตของน้องลีโอกันดีกว่านะครับ หลังจากอัปเดตยอดวิวล่าสุดนี้ เริ่มจากเพลงขอลา ยอดการรับชมณวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดการรับชมทั้งหมด สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม การรับชม เพลงมาลัย ยอดการรับชม สี่ล้านสามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า การรับชม เพลงคนของใจ cover version ยอดการรับชม สองล้านเจ็ดหมื่นสี่ร้อยหกสิบ การรับชม เพลงหมดดวงฤทัยมียอดการรับชม หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ การรับชม และเพลงเสมือนดวงใจ cover version ปล่อยเพลงไปแล้ว สอง เดือนเศษ มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด สามแสนสองพันเจ็ดร้อยสิบหก การรับชม รวมเป็น เก้าล้านหกแสนสี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด การรับชม เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปขยับยอดการรับชมให้น้องสูงขึ้นอีกนะครับ ปิดท้ายด้วยโพสต์ล่าสุดของน้องลีโออธิป คนแกร่งของผม หลังที่น้องโพสต์นี้ออกไปก็มีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันอย่างมากมายประมาณว่าคุณแม่คนเก่งและแกร่งแม่ลูกผูกพันน่ารักที่สุดเลยครับ เด็กดี และแม่ลูกสายแกร่ง และนี่ก็เป็นส่งต่อพอให้ได้รู้ข่าวน้องลีโออธิป